วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งในสมัยอยุธยา จุดเด่นน่าสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนอกจากสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น ภายในวัดยังมีเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด ตามข้อมูลประวัติศาสตร์เล่าขานสืบต่อกันกล่าวว่าวัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าพระยาไทย อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก สันนิษฐานว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาทรงสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น เมื่อพ.ศ. 1900 สำหรับเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนจากสำนักรัตนมหาเถระประเทศศรีลังกา ซึ่งมีชื่อเรียกนิกายนี้ว่าคณะป่าแก้ว ในปีพ.ศ. 2135 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกยุทธหัตถี ชนะมังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดีแห่งพม่าที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดแห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ และถูกขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ราษฎรในยุคนั้นเรียกพระเจดีย์ใหญ่ ต่อมาเรียกชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล จุดเด่นของวัดชัยมงคลที่นักท่องเที่ยวต้องไม่พลาดแวะชมและสักการะบูชาก็คือพระเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสูง 15 เมตร และมีเจดีย์ทิศตั้งอยู่ 4 มุม สูงองค์ละ 12 เมตร ถัดจากฐานจะเป็นฐานแปดเหลี่ยมจนถึงองค์ระฆัง ซึ่งรวมความสูงองค์เจดีย์จากฐานถึงยอดได้ 62 เมตร 10 เซนติเมตร บริเวณฐานทิศตะวันออกและทิศตะวันตกถูกลักลอบขุดค้นเข้าไปถึงแกนกลางพระเจดีย์ทำให้องค์พระเจดีย์เกิดความเอียงไปทางทิศตะวันตกเล็กน้อย พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนลักษณะเป็นสีขาว ห่มคลุมด้วยจีวรตลอดทั้งร่างประดิษฐานอยู่บนพื้นที่เดิมของพระวิหารเก่าในอดีต นอกจากนี้ยังมีสวนหย่อมธรรมชาติที่สวยงามและที่นั่งให้ได้นั่งพักผ่อนกัน นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเยือนวัดใหญ่ชัยมงคลได้ทุกวันตลอดทั้งปีตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชม และเพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวควรแต่งกายให้สุภาพ นอกจากนี้ไม่ควรกระทำสิ่งใดๆที่ไม่เหมาะสม เป็นอันตรายหรือสร้างความเสียหายต่อตัวโบราณสถานนะคะ